สวัสดีครับ ผมบ้านนา story นะครับ เดี๋ยววันนี้ เรามาดูมันกัน หลังจากที่ผมไม่ได้อัปเดตมาหลายวันนะครับ พอดีงานยุ่งนิดหน่อยครับ มีงานหลายทางครับ พอดี หลังจากที่ฝนตกไปแล้วผมกลับมาดูไร่นะครับ อายุมัน น้ำหยดชุดนี้ก็จะอยู่ที่ ระยองห้าเนี่ยครับ จะอยู่ที่แปดสิบสามวัน ตอนนี้นะ แปดสิบสามวัน เดี๋ยวผมพาดูอีกทีนึง แล้วก็มีน้ำหยดที่ผมทำที่หลังนะ ประมาณสี่สิบวัน เดี๋ยวเราไปดูมันน้ำหยดครับ ไป นี่เรามาดูกลางไร่กันนะครับ สังเกตได้ว่ามันมันเริ่มสูงแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่เป็นพันธุ์ระยองห้าอายุ อายุประมาณแปดสิบสามวันนะ ถ้าจำไม่ผิด หลังจากที่ฝนตกมานะครับ มันก็จะมี หญ้าที่เรา ที่มันเกิดตามร่องนะครับ อันเนี้ย เราถอนไม่ไหวจริงๆ เราก็ต้อง พึ่งยาแล้วครับ ฉีดไปตามร่อง สูงแล้วนะครับ สูงประมาณนี้แล้ว สูงแล้ว หลังจากที่โดนฝนมา อาทิตย์ที่แล้ว สองอาทิตย์ที่แล้วฝนเกือบ วันเว้นวันนะครับ เนี่ย สูงแล้ว นะครับ สังเกตว่าสูงแล้วนะครับ ตัวเนี้ย กับ ทั้งแปลงนะครับ อากาศร้อนครับช่วงนี้ หลังจากที่ฝนหายไป โอเคครับ สภาพมันก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นมันน้ำหยดช่วงนี้ไม่ได้หยดน้ำแล้วครับ ผมปล่อยธรรมชาติแล้ว รอแค่ใส่ปุ๋ยแค่นั้น ความสูงก็จะประมาณนี้ ของร่อง เดี๋ยวเราอันนี้ระยองห้าเดี๋ยวเราไปดูเจ็ดสองกันเจ็ดสองให้ปลูกทีหลัง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ส่วนเจ็ดสองก็เขียวทั่วแปลงแล้วนะครับ เจ็ดสองนี่จะเป็น อายุสี่สิบวัน สี่สิบวันนี่ สูงแล้วนะครับ ที่เห็นเขียวๆในร่องนี้เป็นผักบุ้งครับ ผักบุ้งนี้ ไม่ คิดมากครับ ง่ายๆ เดี๋ยว กำจัดง่ายๆ แปลงนี้เจ็ดสอง สี่สิบวัน โอเคครับ สวยครับ หลังจากที่ฝนตก มันก็จะประมาณเนี้ย ทุกคนคิดว่าไง ผมว่ามันโอเคนะ ต่อจากนี้ก็คงเป็นฝนแล้วก็ใส่ปุ๋ยอะครับ เดี๋ยวเราไปดู แปดสิบเก้ากัน โอเคครับ เดี๋ยวไปดูแปลงนู้นกัน มา ส่วนนี้จะเป็นแปดเก้านะครับ แปดเก้า ก็จะประมาณนี้แล้ว มันจะสี่สิบวันเท่าเจ็ดสองนะครับ เจ็ดสองแปลงนี้ แปลงเนี้ยเจ็ดสอง ส่วนแปลงเนี้ยแปดเก้า แปดเก้านี่เหมือน จะไม่ค่อยสูง เพราะว่าผมเสียบท่อนพันสั้นนะ แปดเก้าก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ทุกแปลงนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มใส่ปุ๋ยแล้ว ตอนนี้มันแทงรากแล้ว ผมจะเริ่มใส่ปุ๋ย เร่งหัวแล้ว แปลงนู้นจะใส่ปุ๋ยเร่งหัวกับกำจัดหญ้านะครับ เพราะว่า เพราะว่าแปลง แปลงเนี้ยนะครับ แปลงเนี้ยปลูกก่อน ปลูกก่อนเสร็จแล้ว ฝนตกแล้วนะครับ ฝนตกแล้วผมไม่มีเวลามาดูครับ หลังจากที่ฝนตกไม่มีเวลามาดู หลายวันอยู่ครับ ประมาณสองอาทิตย์ มีงาน มีงานที่บ้านประมาณสองอาทิตย์ ก็เลยทำให้มีหญ้า ฝนตกหญ้าขึ้น ผมก็ต้องจำเป็นต้องใช้ยากำจัดนะครับ เดี๋ยวจะต้องกำ กำจัด กำจัดหญ้า กำจัดหญ้าสองแปลงนี้เป็นระยองห้านะครับ แปดสิบวัน กำจัด สองแปลง แล้วก็ให้ปุ๋ย คราวนี้ แปดสิบวันจะเก้าสิบวันเนี่ยครับ ผมจะให้เป็นปุ๋ยเร่งหัวแล้วครับ เร่งหัวแล้ว หลังจากที่เราเร่งรากมา สองแปลงเนี่ยผมจะให้เร่งหัว ส่วน เจ็ดสอง กับแปดเก้าเนี่ย เจ็ดสองกับแปดเก้านี้จะให้ เร่งรากไปก่อนนะครับ เพราะว่าปุ๋ยเร่งรากผมยังเหลืออยู่ เพราะว่ามันเพิ่ง สี่สิบวันยังไม่หกสิบวันเลยครับ ก็ประมาณผมจะฉีด ฉีดปุ๋ยไปก่อน ฉีดปุ๋ยทั้งใบไปก่อน ส่วน อันนั้นผมคิดว่า จะใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ รอฝน โอเคครับ บ้านนาstoryครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังเตรียม เตรียมปลูก มันไปตามฤดูกาลนะครับ ไม่ใช่มันน้ำหยด เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้เริ่มตัดต้นเริ่มอะไรแล้วครับ ตอนนี้เดือน เมษาวันที่ยี่สิบสอง เดี๋ยวเรามาติดตามการปลูกมันตามฤดูกาลกัน หลังจากที่ดูมันน้ำหยดมันนะ โอเคครับ บ้านนาstoryครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ